พิธีมาคะบูชาแต่ว่าบังเอิญปีนี้มันแปดสองหนก็ต้องได้เลื่อนไปเดือนสีน่เพนต้องเลื่อนมาคะบูชาไปเดือนสีน่เพนเดือนสี่เพนนี้เป็นกลางเดือน วันนี้เราก็ถือว่าเป็นวันที่คล้ายกับวันที่พระศาสดาได้ทรงปรงพระชนมายุสังขารก็ให้พากันน้อมนึกถึงพระโอวาทย่อดย่อของพระองค์ซึ่งพระองค์สุ สองพั2,500รูปตั้งแต่ครั้งนั้นพระโอวาทโดยย่อที่ทรงแสดงนั้นก็ทรงสั่งสอนให้ละความชั่วทำความดีแล้วก็ชำระจิตใจให้ผ่องใสสะอาด จากกิเลสบาปประรมทั้งหลายอันนี้เป็นโอวาทย่อยอ,ยอโอวาทที่เป็นจํนวนมากๆนั่นก็มารวมลงในโอวาทย่อยอสามอย่างนี้เองนะไอ้ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมหลายเรื่องหลายรถ อันมูนั้นนะความมุ่งหมายแล้วก็เพื่อที่จะให้ผู้ฟังทั้งหลายนั้นได้มาพิจารณาตัวเองว่าความชั่วมีในตัวของตนอย่างไรบ้างเมื่อได้ทราบคำสอนของพระพุทธองค์แล้วนะแล้วก็มาพิจารณาดูว่าความชั่วที่ภาษาสราทรง แสดงไว้นั้นนะตนได้ละแล้วหรือ,อยังหรือว่ายังทำอยู่นี่แหละทรงพราประสงค์จะให้มาสำรวจตรวจตราดูตนของเขาตนเองนี่ให้รู้ให้เข้าใจให้รู้เรื่องของตัวเองหมายควาว่าอย่างนั้นเมื่อรู้ว่าบาปอย่างนี้อย่างนี้ตนได้ละมาแล้วอย่างนี้ยังไม่ได้ละ อย่านี้ก็จะได้ละบาปที่มันยังหลงเหลืออยู่นั่นให้มันหมดไปสิ้นไปแล้วกุศลคุณงามความดีอะไรที่ตนยังไม่ได้ทำก็ดีหรือว่าทำมาแล้วก็ดีก็ต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็นส่วนใดที่ยังไม่ได้ทำก็จะได้พยายามทำให้เกิดให้มีขึ้น เมื่อเรารู้ว่าเรายังไม่ได้ทำส่วนใดที่ทำมาแล้วก็จะได้พยายามรักษาไว้ไม่ให้มันเสื่อมอันนี้แหละความมุ่งหมายของโอวาทย่อๆอันนั้นนะและวันนี้การที่บุคคลจะมาละความชั่วทำความดีได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงจิตดวงเดียวนี้หากว่าบุคคลไม่ฝึกฝนอบรมจิตนี้ให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิลงไปเช่นนี้มันก็ยากที่มันจะมีกำลังใจมาละความชั่วแล้วก็ทำความดีให้ยิ่งยิ่ง,งขึ้นไปได้<น>ดังนั้นแหละ,ใน,ะในพระโอวาทย่อๆ สามข้อนั้นข้อสุดท้ายจึงว่าการฝึกผลอบรมณ์จิตให้ผ่องใสสะอาดเนี่ยนับว,ว่าเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่มาตัดสรู้ในโลกนี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าคนในยุคใดสมัยใดในกับใดกันใดก็ตามที่ล่วงมาแล้วก็ดี หรือที่จะเกิดต่อไปเบื้องหน้าก็ก็ดีกระลวนตั้งแต่มีกิเลสตัณหาอาวิชชาต่างๆมูนี้แหละติดตามมาตกแต่งอัตภาพร่างกายนี้ให้มันถึงได้เกิดเป็นรูปเป็นนามอันนี้ขึ้นมาเรียกว่าพูดง่ายว่า อวิชชาตันหานั่นแหละมันปั่นจิตใจของคนเราให้จิตในี้ใช้กายทำใช้วาจาพูดดีบ้างชั่วบ้างสลับกันไปอย่างนี้ตกลงว่าคนหนึ่งหนึ่งที่ท่องเที่ยวมาในสงสารเนี่ยเมื่อยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมแล้วมันก็ทำทั้งกรรมดีทำทั้งกรรมชั่ว พร้อมกันมาไอ้บางคนก็บางชาติก็ทำกรรมดีมากกว่ากรรมชั่วก็มีทีนี้บางชาติก็อาจจะทำกรรมชั่วมากกว่ากรรมดีก็มีมันจะคัฒนาไม่ได้เลยชีวิตของมนุษย์เรานะทั้งนี้ก็เพราะว่ามันยังไม่มีปัญญายังไม่มีความรู้ความฉลาดยังไม่ได้อบรมจิตใจ ให้สงบระง,งับให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีเรียวว่าเป็นจิตสามัญธรรมดาทั่วๆไปบนันี้มันก็เกี่ยวกับการสังคมกันอีกด้วยแบบนี้นะการครบหาสมาคมบางชาติที่เกิดมาบังเอิญได้มาได้คบกับคนพานเข้าไปคนพานก็ชักจูงให้ไปกระทำความชั่ว เช่นนี้มากกว่าการกระทำความดีหลังจากหมดอายุสังขารแล้วกรรมชั่วนั่นมันก็นำไปสู่ทุกในอาบายภูมิทั้งสี่ภูมิใดภูมินึงมีนรกเป็นตน้นบางชาติเกิดมาในโลกนี้แล้วได้มาพบกับนักปรา์บัณฑิตได้สมาคมกับนักปรา์บัณฑิต นักปราชญ์ท่านก็จะแนะนำให้แต่ทำแต่ความดีทางใดเป็นทางแห่งความชั่วท่านก็จะแนะนำให้ละให้เว้นไปเมื่อได้ปฏิบัติตามโอวาทของนักปราชญ์นั้นแล้วผู้นั้นก็จะได้มีบุญกุศลเกิดขึ้นในจิตใจของตนมากกว่าบาปในชาตินั้นเรียกว่าเป็นผู้สังสม บุญกุศลไม่ได้มากกว่าเมื่อหมดอายุสังขารแล้วบุญกุศลนั้นก็จะนำดวงขีดที่ไปเกิดในที่มีความสุขความสบายไปถ้าเกิดมาเป็นคนก็รลยรว่าเป็นผู้สมบูรณ์โดยลาบยศสนเสริญมีอายุยืนยาวนานมีผิวพรรณผ่องใสมีสติปัญญาดีก็ด้วยอานิสงส์ที่ ได้คบหาสมาคมกับคนดีคนดีแนะนำให้กระทำความดีได้หลายอย่างอานิสงส์อันนั้ออนแหละมันติดตามมาตกแต่งให้อย่างผู้ที่ได้มีศรัทธาเข้ามาบทเรียนในพุทธศาสนาอย่างนี้ก็เข้าใจว่าแต่ก่อนนั้นก็คงได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนามา ถ้าไม่ได้ออกบวชก็ได้รักษาศินอุโบสถการรักษาศิลอุโบสถเสมอไปนี่ท่านว่าเป็นอุปนิสัยปัจจัยใ้เกิดไปชาติต่อไปนั่นก็จะได้บวชเรียนเขียนอ่านในพุทธศาสนาเรียกว่าใจน้อมไปในข่ำม,มะคบารมีเพราะว่าการรักษาอุโบสถสินนี่มันเป็นการ เว้นจากความเพลิดเพลินมัวเมาในกามคุณทั้งหลายมีแต่ใจน้อมไปสู่ความสงบระงับข้อบัญญัติในอุโบสถในศิลอุโบโสถแปดประการน,นั้นในสามข้อตอนปลายนั้นกระลวนตั้งแต่เป็นข้อบัญญัติห้ามเพลิดเพลินในการ,รมคุณทั้งนั้นเลยแต่เพราะฉะนั้นแหละอานิสงส แห่งการรักษาโบสถนี่มันจึงส่งให้ให้มีจิตใจน้อมไปในทางบวชเมื่อนายในการครองเรือนถ้าว่าผู้ใดไม่คิดว่าจะรักษาสินโบสถเลยสำหรับผู้ครองเรือนเนี่ยว่าอย่างมีก็มีแค่สินห้าเท่านั้น เมื่อเกิดไปชาติใดพบใดก็จะเป็นผู้ครองเลือนอยู่นั้นเลยไม่คิดที่จะออกบวชเพราะไม่มีบุญกุศลอันสูงกวัวนั้นะ่ะมากระตุ้นเตือนใจให้คิดน้อมไปในทางเนกขมมะบารมีดังกล่าวนั้นก็ได้ครองเลือนอยู่นั้นจนตลอดชีวิตอ่ามัน เรียกว่าบุญกรรมนี่ยุติธรรมมากทีเดียวแหละผู้ใดทำบุญกุศลประเภทใดบุญกุศลประเภทนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันไปตามประเภทของบุญนั่นแหละผู้เคยเป็นนักบวชมาต่กอนเอาเกิดมาชาตินี้ก็พอใจในการบวชอ,อย่างนั้นแหละผู้ที่ชอบใจในการคลองเลือนมาแต่กอนเกิดมาชาตินี้มันก็มาพอใจในการคลองเลือน ผูกพันอยู่กับเรือนได้ทำบุญทำกุศลไปตามกำลังของผู้คลองเรือนบางท่านก็ได้สำเร็จอรหันต์อยู่ตอนที่เป็นเครือขัดอยู่นั้นแหละพอได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุเทธเจ้าจบลงก็สำเร็จอรหันต์เลยก็มีสำเร็จอรหันต์แล้ว มาพิจารณาดูสังขารน,นี่มันชีวิตนี่ไม่มันหมดลงแล้วท่านก็ดับขันเข้าสูนิพานไปเลยทีนี้ถ้าพิจารณาเห็นว่าอายุสังขารน,นี่ยังมีอยู่ท่านก็ขอบวชกับพระศาสดาเมื่อได้บวชเป็นพระเป็นเจ้าไปแล้วก็มีชีวิตอยู่สืบต่อไปได้จนหมดอายุสังขาร ก็จึงดับขันเข้าสูระนิพานไปแต่ผู้ที่สำเร็จอรหันเป็นครือหั์นี่มีจำนวนน้อยเดียวไม่มากไอ้ผู้สำเร็จอรหันที่ได้ออกบวชนี่มีมากมายมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนให้พึ่งพากันเข้าใจการประพฤติในขมมาบาร,รมีนี่นะมันจึงชื่อว่าเป็น การประพฤติที่ใกล้ต่อพระนิพพานไปเลยเพราะว่าพระนิพพานนั้นเป็นสถานที่รองรับดวงจิตของบุคคลผู้เห็นโทษในการมคุณทั้งหลายผู้เห็นโทษในความผูกพันอะไรต่ออะไรอยู่กับโลกสงสารอันนี้นะเห็นว่ามันยุ่งเหยิงมันเป็นทุกข์มากมันมีแต่ทุกข์ มันไม่มีสุขคำว่าสุขก็สุขชั่วคราวไม่ได้สม่มเสมอไปเลยมีทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุขโลกสันิวาตอันนี้แต่อาศัยกิเลสตัณหามันย้อมจิตใจของคนทำให้คนชื่นชมยินดีกับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันโลกสมมติ กันว่าน่ารักใคร่น่าพอใจต่างๆที่มันจะยินดีพอใจอยู่กับเพราะมันตกอยู่ภายใต้อำนาจของอวิชชาตันหานี่เองผู้ใดที่ไม่ตกอยู่ในอำนาจของอวิชชาตันหานี่ผู้นั้นจักไม่หลงไหลไปผูกพันยินดีอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันโลกเขาสมมติว่าสวยสงาม เหล่านั้นเลยเพราะว่าเมื่อเพิกอวิชาออกจาก,กจิตใจนี้แล้ววิชาคือความรู้มังเกิดขึ้นในใจแล้วมันก็จะมองเห็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่างๆวันนี้ก็ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงมีความเกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนแตกดับไปทั้งที่เป็นส่วนหยาบก็ดีเป็นส่วนปานกลางก็ดี เป็นส่วนละเอียดปันนิดปนจงอย่างไรก็ตามมันก็มีความเกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนกันหมดเลยไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนสักหน่อยเดียวเมื่ออวิชชาดับไปวิชาความรู้เกิดขึ้นแล้วมันก็จะมองเห็นความจริงของสิ่งที่ดวงจิตนี่เคยผูกพันมันมานับชาติไม่ถวนแล้วนะ,ะมันจะเห็นแจ้งตามเป็นจริงได้เลยแบบนี้ แต่ที่ยังมันยังผูกพันมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็เพราะมันไม่รู้มันมันหลงมันเมาเหมือนกับคนเมาเหล้านี่แหละเมื่อเมาเต็มอตกาแล้วไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเลยไม่รู้ผิดรู้ถูกอะไรเลยอยากทำอะไรก็ทำไปอยากพูดอะไรก็พูดไปไม่รับผิดชอบในการทำการพูดของตนเลยคนเมาเหล้า มันก็ยังพอทำเนาอมีเวลาสางได้ง่ายหน่อยส่วนเมารักเมาความยินดีพอใจอยู่ในโลกอันนี้นี่มันนานหายจริงๆนะ,ะมันนานหายมันเมานานยิ่งกว่าเมาเหล้าอ,ะอ่ะแต่มันเมาวันนี้ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่พบแล้วที่ล่วงแล้วมา ก็ยังไม่สั่งเมาสักทีถ้าว่าพูดถึงความหิวมันก็หิวมาแล้วนับชาติไม่ถวนเหมือนกันที่ล่วงแล้วมาจนมาถึงปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่อิ่มเนี่ยลองคิดดูแล้วไม่ทราบว่าจะหิวกันไปถึงไหนกันบัานี้หิวแล้วรับประทานรับประทานอิ่มไปแล้วนอ,น,อนก็อยากอีกก็หิวอีกอ่า ได้ผ้านุ่งผ้าห่มใหม่ๆหมมาอา้าวดีอกดีใจเอามานุ่งม,มาห่มเข้าไปเหงือใครถูกเข้าไปซักเข้าไปเช้าหมองไปทำรุดไปอา้าวนอนดึงก็อยากได้คู่ใหม่มาสวมใส่เข้าอีกแล้วใช่ไปใช่ไปก็ทำรุดไปแล้วก็เกิดหิวขึ้นมาอีกแล้วอันนี้เปรียบให้ฟังไอความหิวใน การมาคุณอื่นๆมันก็เหมือนกันนี่แหละเหมือนกันเลยไม่แปลกกันเลยนั่นนละมันหิวอย่างนั้นเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่ามันไม่เที่ยงนั่นเองเนี่ยถ้าว่ามันเที่ยงแล้วมันก็คงไม่หิวแน่ได้อะไรมาแล้วก็เที่ยงย่างอื่นไม่มีชํำรุดสุดทรมไม่มีเศร้าหมองเลยอย่างนี้นะมันก็คงไม่หิวกันแหละอ่ามันก็อิ่มอยู่ตลอดเวลาเนี่ย แต่นี่เพราะเหตุว่ามันเมื่อได้มาแล้วมันรู้จักชำรุดทุดโทรมไปมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยอก็เลยผิดหวังไปแล้วทีนี้นะความหวังของจิตใจที่มันหลงมันเมานะได้อะไรมาตามชอบใจแล้วก็นึกว่าอยากให้สิ่งเหล่านั้นยั่งยืนตลอดไปไม่อยากให้มันแปรผันไปเลยอย่างนี้นะแต่แล้วมันไม่เป็นไปตามใจหวังอนะ่ะอย่าว่าทั้งแต่วัตถุภายนอกเลย แม้แต่วัตถุภายในคืออัตภาพร่างกายอันนี้เหมือนกันเ,นเมื่อแรกเริ่มใหม่ๆม,มามันก็รู้สึกว่าเปล่งปั่งดีรูปร่างกายอันนี้ผิวพรรณวันณะอาในกรพุทธพงเต้นสามสอกออกสามวากินได้นอนหลับดีทุกสิ่งทุกอย่างคันเมื่ออยู่นานปีนานเดือนานานวันเข้ามา เท่าไรอะไอ้อัตภาพนี้มันก็ทุดโทมไปเรื่อยๆดังที่มันปรากฏทุกคนนี่แหละมันก็ทุดโทมไปเรื่อยๆไปอย่างนี้นะต่สําหรับผู้หลงผู้เมาแล้วมันถึงไม่ได้ความคิดมันไม่ได้พิจนารณาเลยมีแต่เมาท่าเดียวเมาในสิ่งที่ตนต้องการที่ตนปรารถนาตนปรารถนาสิ่งใดใจก็ไปผูกพันอยู่กับสิ่งนั่นแหละ อยาได้สิ่งนั้นมาเป็นของตนมาเป็นกรรมสิทธิ์ของตนไม่คํำนึงถึงอัสภาพร่างกายอันเป็นเรือนร่างที่อาศัยของดวงจิตนี่เลยนั่นเนี่ยเรือนร่างอันนี้มันจะปีปัดแปรป,ปนมันจะแตกจะดับเมื่อไรไม่ได้คํำนึงถึงฉะนั้นคนเรามันถึงละตัณหาความอยากไม่ได้เลยเนื่องจากมันไม่ได้มาก ควรกระแสจิตเข้ามาภายในมาพิจารณาอัตภาพร่างกายอันนี้มันไม่พิจารณาเลยเมื่อมันพิจารณามันก็ไม่เบื่อนหน่ายเมื่อเมื่อมันไม่เบื่อนหน่ายมันก็ไม่คลายความอยากความปรารถนาในโลกสงสารอันนี้บันนี้เมื่อเวลาความเจ็บไข้ไม่สบายมาถึงเข้านั่นแหละบันนี้ ค่าที่ตนไม่ได้มาพิจรารณาร่างกายอันนี้ให้รู้เท่าล่วงหน้าไว้มันก็มีแต่ความทุกข์ความโศกมีแต่กลัวตายแบบนี้นะเจ็บหนักเข้ามาแล้วก็กลัวตายแล้วอใจมันผูกพ,พันอยู่กับสิ่งใดก็เรียกร้องหาสิ่งนั้นเหมือนอย่างไอผู้หญิงคนหนึ่งแต่ในอดีตการนั่นแหละได้สามี เป็นคนดีแต่สามีเป็นคนเมืองอื่นเมื่อแต่งงานกันแล้วสามีก็หาภรรยามาบ้านตัวเองสามีนั่นเป็นเป็นเป็นผูนกไปศึกษาความรู้ทางการยิงธนูยิงธนูแม่นยำม,มากพอพาภรรยาเดินทางมาระหว่างทางกลางดงไปเจอพวกโจร หมู่หนึ่งมีอยู่ห้าสิบคนโจรเหล่านั้นก็จะมาแย่งเอาภรรยาแบบนี้ฝ่ายสามีนี่ก็ต่อสู้กับโจรบนี้ยิงโจรตายไปแล้วสี่ร้อยเออสี่สิบเก้าคนตายไปแล้วสี่สิบเก้าคน,าย,คนยังเหลือคนที่ห้าสิบคือนายโจรแบบนี้ยิงก็ไม่ถูกกัน กอดปล้ำกันเข้าไปนายโจรก็ล้มลงฝ่ายสามีของนางนี่ก็เรียกให้ภรรยาเอาดาบมาให้บัดนี้ภรรย,ยาไปเห็นโจรนายนั้นเข้าเกิดรักให้นายโจรน,นั้นก็เลยเอาด้ามดาบให้นายโจรเอาปลายดาบให้สามีของตัวเองนายโจรก็เลยสังหารสามีของตัวเองให้ตายลงไป ในวันนี้ฝ่ายหญิงคนนั้นก็ไปเป็นเมียของนายโจรน,นายโจรน,นั้นคิดได้บ่านี้่หญิงคนนี้นะมันเป็นคนหลายใจกับสามีของตนแท้ๆนะยังไม่รักนะมารักคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นให้ฆ่าสามีของตนเองตายถ้าเราเอาหญิงคนนี้ติดตามไป เมื่อหญิงเขาได้ไปเห็นชายอื่นมันก็จะพอใจกับชายอื่นแล้วก็จะนัดชายอื่นมาฆ่าเราให้ตายเหมือนก,นกันกับสามีเก่าของแกนั่นแหละอ๋อ่าแล้วนายโจรก็ลวงภรรยาบอกว่าเรือที่จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้นนะมันลำเล็กขี่ได้คนเดียวเท่านั้นอ่ะ พราะฉะนั้นเธอจงอยู่ที่ฝั่งนี้ก่อนเราจะเอาสิ่งของนี่ใส่เรือไปข้ามไปฝั่งโน้นเมื่อไปถึงฝั่งโน,น,น้นเราเอาสิ่งของออกจากเรือแล้วเราจะเอาเรือกลับมาเอารับไปภรรยาก็เชื่อสามีสามีข้ามไปถึงฝั่งโน้นแล้วก็ไม่กลับมาเอาภรรยาเลยวนวะัสนีอ่า ฝ่ายภรรยาก็เรียกรอ้องอ้อนวอนขอให้สามีมารับเอาอยัางไงสามีก็ไม่มาเดินหนีไปซ้ำฝ่ายภรรยาก็เรียกร้องหาสามีว่าผัวเอ้ยผัวเอ้ยไปตามริมแม่น้ำนั่นเลยไปตายแล้วก็เลยไปเกิดเป็นนกกาเวาวหรือว่านกดุเวาวอม นกดูเ่ามันร้องมาผัวเอ้ยผัวเอ้ยนั่นนะนั่แนแหละเพราะมันอะไรผัวตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่นอคิดถึงท้งผัวเก่าแล้วคิดถึงเรื่องผัวใหม่เอาผัวใหม่ทอดทิ้งแล้ววันนี้ก็คิดถึงผัวเก่าโอ้ยถ้าหากว่าเราเอาดามดาบให้ผัวของเราเสียแล้วเราก็จะไม่ได้พัดผ้าจากผัวพนวะ อวันนี้ก็ร้องให้คำควรหาผัวอันนี้แหละขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้ที่มีใจผูกพันอยู่ในกามคุณนี้เป็นจิตใจที่หลอกแหละ,ละเลวไหลใจไม่ตั้งมั่นเลยอพลิกแพงเปลี่ยนแปลงไปง่ายเพราะฉะนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วทุกคนนะให้พึ่งพาการฝึกฝนจิตใจของตน ให้ตั้งมั่นลงไปเป็นสมาธิเจริญปัญญาให้แก่กล้าขึ้นไปแล้วก็จะได้รู้แจ้งความจริงของชีวิตดังพรรณนาให้ฟังมานั่นแหละเราถึงจะพ้นจากทุกข์ภายในวัฏฏะสงสารอันนี้ได้ดังแสดงมาขอยุดปิลงเพียงเท่านี้